ต้องเอาไปนะเงินอยู่นั่นอยู่ในรถล้านหนึ่ง เงินตรงไหนเจมาอย่างนั้นแหละล้านหนึ่งเด้อไปเอา เจตะเจดังเชื่อไปเรียบไปทุกตะตะเบียงเจครับอะไรมาปะเฮ้ยกินเดี๋ยวเซ็ง อย่างนั้นตรงหลังแต่อันนั้นหลัง
ขอโทษค่ะ คุณมียอดเงินคงเหลือไม่เพียงพอสำหรับใช้บริการ
อ้าว
กรุณาเติมเงิน หรือใช้บริการใจดีให้ยืมได้ที่
เฮ้ย
อะไร
โทร ดอกจันหนึ่งหนึ่งศูนย์สี่เหลี่ยมค่ะ
กูเติมเงินไปยี่สิบบาทเน็ตไม่มีไม่ใช่เหรอ เอากู
น้องอะไรนั่นเชื้อดงเชื้อดงก็เทมจีอันละยาเรียวบักยืมตัวเตรียมปะ
งานเข้าแล้วกู
คือปะเรียวบัก
นี่เป็นไฟ
สวัสดีค่ะ เข้ามาเบิ่งก่อนแป๊บนึง
มันจะไหม้แล้ว
เอา แต่ถ้าเราละเงินเขาหายบาทนี่งานเข้าแล้วกูเอามี เติมไปยี่สิบบาทอะ เอ้าไม่มีศูนย์บาทเอ้าเน็ตมีไม่ใช่เหรอ
ลืมเติมหรือเปล่า
เติมเติม
เราตรงมาขนาดเจอก็
นี่ไง นี่หลักฐานกูเติมนี่ยี่สิบบาทอะ
ก็มาสู้ไม่เอาเงี้ยค่ะ
ก็สัญญาณเน็ตไว้เอ้าเน็ตมีไม่ใช่เหรอ
เบิร์นเน็ตนะ
อะไร
นักแต่มาเติมมันจะไม่
โอ้ยหาเอ้ย งานเขาแล้วสร้าง
Mor
มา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 
mor sini ครับอายะ ครับ
ลืม
มาครับรายวัน ตาเหมากันตาไว้เพื่อนประ
มาล้างเห็ดจ้าไม่มีใครเข้ามาเบิ่งเลยปะเน็ตเป็นไงบ้างมันคือเออเลยบ่ปะเนี่ย
เพิ่งเปิดคลิป
ทีนี้ดอกเรียกหมูแตรบาร์นะตาบุญเลย มาพลังนี่มาตกใจ
สิบบาทขึ้นไปนับตั้งแต่เปิดใช้บริการ
บาร์ตา
และมียอดการใช้งานในเดือนล่าสุด
เฮ้ย
สับอะไรนะมันจะไหม้แล้วเนี่ยไม่สับ
วงเงินสุดของคุณคือ
ไม่เจียแปลงเอาตรังยาว
สี่สิบบาท มียอดค้างชำระยี่สิบสาม
แล้วเจียแปลงไว้มือไว้
ต้องทาเอว
บาท มียอดค่าบริการค้าง
ทามาเป็นทามาใส่นะ
โอ้ยอะไรเดี๋ยวจะทาไปอยู่
ชำระ ศูนย์บาท
อาเจียประดับเนี่ยเรียนอันนี้ก็ตาม
ยอดที่สามารถยืมได้อีกคือ สิบเจ็ดบาท ใจดีให้ยืม
อ้าว
ให้คุณเลือกยืม
นี่ยืมอยู่
ค่ายืมสิบบาท
ต้อง
ค่าบริการสองบาท
เนี่ย
วันนี้itu juga kau kata berjalan sama
ขอโทษค่ะ
อะไร
ไม่ได้ทำรายการในเวลาที่กำหนด
นี่ไงเสร็จฟังนะ
กรุณาทำรายการใหม่อีกครั้งค่ะ ใจดีให้ยืมให้
เบียร์เบียร์อะไรที่ซื้อนะเจียเบียร์นะ
สวัสดีค่ะ มามาล้างเห็ดเพาะพี่น้อง
ค่าบริการสองบาท
ถ้าไม่ต้องทาเยอะนะ
แค่นี้พอ
ก็ ขอให้
คุณเลือกใจดีให้ยืมค่า
อยู่มันไม่เข้า
เอาตะแกรง
ยืม บาท ค่าบริการสอง
พอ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 
เอาตะแกรงมาไหม
ยืนยัน
ตะแกรงอะไรคะไอ้ไอ้ไอ้ตะข่ายอ่ะที่นั่นอ่ะ
โอ้โห
ดอกจัน
เจอดอยตัวตัวใจประตัดตัวได้ไม่เจอดอยนะ
เอากระสอบอ่ะ
บริการใจดีให้ยืม
ข้าวปลายังไม่ได้ปลูกเลย
จะส่ง เอส เอ็ม เอส ยืนยันการทำรายการภายในห้านาที
แต่เพียงแต่ สิบบาท
ขอบคุณที่ใช้
โอ้แล้ว
เรียก
บริการค่ะ
ยากเรื่องเราโอ้ยเราก็เราก็
สับไม่สับไม่เป็น
งวยอะไรก็เจอยาวใส่ประกูมีจุด มาการเรื่องเก็บปะเก็บเกี่ยว เอาแบบ
ว้าว
ต่อคนตะวันเบิกเลยห้าพันบาท ลูกหนึ่งห้าพันก็ต้องเงินละหมื่นไป
มีมีเอาน้ำมันใส่ทำไมอ่ะ
แต่ว่าเตียวก็เป็นไหนนะน้ำมันมันตกเลย
แกนฟราย ให้พี่ออมสินครึ่งกับพี่โต้พี่โต้ไม่กินหรอก
เขาบอกว่าไงนะ Wi-Fi
Wi-Fi ทีนี้พี่ออมสินกับพี่โต้พี่พี่ออมสินกับพี่โต้ไม่ค่อยเขาเขาไม่ค่อยกิน เดี๋ยวเอาไว้ให้หนูกินก็ได้น่ะ
กินเฟรนช์ฟรายค่ะ มากินกับพี่เมย์ด้วยจ้าอ่ะ
อะไรก็ทำนะ
อ้าว แม่แล้วจะเขย่ายังไง
ไก่โรยไปโรยไม่ต้องเขย่าหรอกจ้า
ไม่ได้สแกนนะ ดูตู้ปูนั่นแหละ
ฮะ
ว้าว
ง่ายนะ ขอโทษด้วยค่ะเช็ดกล่องอยู่ค่ะ
เทเลยไหม
เทเลยค่ะ เอามือใส่ตรงใส่มือสิคะ นี่มากินเฟรนช์ฟรายกับพี่เมย์จ้าเราอยู่ที่ร้าน
ป้า น้องเมย์
ฮะ ป้าอยู่ข้างในค่ะ เรียกเลย เขาก็หาป้าเหรอ ป้าอยู่ข้างในเอาแล้ว เมย์ ไปล้างเลย ไปล้างเลย นี่จ้าเห็ดเผาะพี่น้องเอ้ย อันมีคนนะมาแต่บานด้วยจ้านี่เห็ดเผาะด้วยจ้ามาล้างเห็ดเผาะจ้าสวัสดีค่ะร้อยหกสิบสามพัน
ไปอ่ะ
เนี่ย
ที่เลย
ว่า อายาตาตีอยู่เลียวก็ตาตีเลียวอยู่ที่ <laughs> กระจัดพยายามไปเที่ยวไม่บ่นไม่เจิงเจิงดอย เจิงไปเที่ยว
เรียกเลย
นอกกระจัดวิทยานะ
Jack na yan. Creativity niya na yan.
กระโมรมาวอร์ดาแซง กระโมรเรือแซงนี่นะ
นี่เนาะ
เออ
ดูให้ก็
เออ
แต่กระจกเนี่ยจะจะผัก
นี่ไงเนี่ย แต่พวกวิกระจาวิเจิงน้ำดอยเจิงอีดอยแล้วไง
เราจะ ให้เป็นรอยตูนหรอ เราเดี๋ยวเดี๋ยว
โว้ มากินเฟรนช์ฟรายด้วยกันทุกคน
แล้วก็แห้งแล้วเรียวเลยผูกแต่ไม่ต้องแต่
เราก็ตามแล้วหมด
มันตลอดลูกแค่ทำลูก เรียยืมก็ตอนที่ปลัก
อืม
Đó như là vậy cái một cái bill đấy giờ xài cái đó xài ít thế này plau ngọt rồi á ít thế này plau ngọt rồi
ไอ้ไอ้ เรียโอ้นู่
Nhớ nhầm cuột là con xe nhầm cuột rồi được
ก็การนี้มัน
Nhớ cái gì không cái nhà bao mà cái là cái cả
ก็กำลังถ่าย ก็กำลัง
ไม่เมื่อกี้มันมันขึ้นว่า
กำลังขึ้นก็คือกำลังถ่ายทอด สดไง
Rồi đôi cái hôm cái một cái này thế cái hòa là cái này
ไม่ไม่ ไม่ ขึ้นว่า
เก็บไปหน่อยนะหนูนั่งแล้วแบบ
nó mình phải
ไม่พอดี
ร่อนเอาเหมือนซาวพรมันจะได้ไว
เมลอนอีเมลอนมาแล้วล่ะเอาไว้
นางไม่นาง
Ta rồi là
เออดิ
ta rồi chỗ đó
ไม่กินเหรอ อร่อยนะเป็นฝ้าย
ไปตรงมา จะกินได้ไหม ไอ้
เนี่ย มีเกลือจุ่มๆเลย
ยองเลย อืม
ถ้ามีซอสมะเขือเทศนี่ก็คือเหมาะเลยเนี่ย
เรียก เอฟ ซีกินด้วย
ข้างในมีนะ แต่ว่า
อร่อยไหมอร่อยไหม
อร่อย
มันคืออะไรลูก
ฟรายฟราย
คืออะไรบอก เอฟ ซี ด้วย
เป็นฟรายค่ะ
เออพูดดังๆไม่มีไมค์
เป็นฟรายค่ะทุกคน
ไอ้
Chẳng cơn
ลูกมาที่แม่
có được không?
อ่ะไปเลยเป็นจาแว คนโสด
เหลืองกรอบไม่บ้าง
ก็ มาใส่อ่ะ
ไม่สุกบ้างค่ะ
เฮ้ย กระต่าย
ไอ้ชื่อ
ร้อนมากทุกคน หืมซุปเกลือเยอะเกินไป
อย่าเลยเกี่ยวตัว
บางอันพอดีบางอันสุก บางอันก็ไม่สุกเลย
เบิ่งก็ตะกบหนูไก่ขาเจดีแกประดอกหมูไม่ได้
เนี่ย เนี่ยอันนี้ไม่ค่อยสุกไม่สุกเลยด้วยซ้ำ
เราก็ประดอก
มีมีเอานี้ลงมือยังไม่สุกเลย
แต่ไปเนี่ย ไปเอาน้ำมันมาใส่เยอะๆไปน้ำมันมันต้องเยอะๆไป ขวดใหญ่ไม่ได้ไงนะ
น้ำมันนี่ อร่อยค่ะทุกคน
ปักตลาดนะกิโลละ
ทำกินเองก็ได้
เกาะนางสามร้อยสามร้อยกว่าบาท มากินเป็นไฟกับพี่มีด้วยจ้า เอาคือมือเทนาน้องคือบ่เห็นเหรอ
อ้าวหนูดำเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่มันมืดไม่ใช่ดำ กล่องไอ้คาตังกล่องแม่ไม่ได้เอาอันยาวไงเอาอันสั้น อันยาวก็มีแต่ว่าไม่ได้เอาอะ
นั่งไม่ถนัดอ่ะ
นั่งยังไงเธอน่ะ
แบบเนี้ย
อืม
เห็นมีนี่ไม่สุกหมดเลยอ่ะ
สุกค่ะใครว่าไม่สุกแต่มันไม่ได้กรอบเอามาเด้อ
เอากิน
สุกค่ะ อ่ะเออ
แต่ไม่เคยกินได้หนูเคยกินแล้วรสชาติมันแย่มาก
เออ เอา ค่ะมันแย่มาก
ซื้อกินเองบ้างทำกินเองบ้างทุกคนแบบอร่อย
ทอดเป็นไฟค่ะ
ใส่แค่
เอ้ากี่โมงแล้วเนี่ยปอปายังไม่กลับมาเหรอ
ใส่แค่หนึ่งอย่างคืออะไรก็คือเกลือ อร่อย เมนูโปรดทุกคน เขามองไหมนั่งทานเนี้ย
ขอโทษค่ะ
อร่อยค่ะ
คุณมียอดเงินคงเหลือ
เอาเลย
ไม่บ้างกรอบบ้าง